กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยสอง ครั้งที่ สามสิบห้า วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทที่ แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตรัตถโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ ทเวเม ภิกขเว อันตาปะภะชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโม โปถุชนิโก อนาริโย อนาถสันหิโตโยจายะ อาตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโข อนาริโย อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะมะชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมา ยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนรภติตามปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปะนะภิกขเว ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาปุโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตตาตาพินันทินีไสยทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสโคโมติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมาโคไสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาต พันติเม ภิกขเวปุเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปะเหนันติเม ภิกขเวปุเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาต พันติเม ภิกขเวปุเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุเพอะนะโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอะนะโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเม ภิกขเวปุเพอะนะโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอะนะโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปัจจายสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาทาหังภิกขเว สะเทวะเกโลเกสะมาระเกสะพรหมเกสะสมณพราหมณิยาปัชฌายะสะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณันจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภโวติอิธมโวจะภะคะวะอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนวยากรณสมิงพัญญมาเนอายสมะโตโกนทัญญาสะวิรชังเวตมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเต จะภะคะวตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตะเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปติวัตติยังสมเนนวะพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวะแกนะจิวาโลกัสมินติ ภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราธิกานะเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเท วานัง สัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวา ตาตมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวาสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตังภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตะเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปติวัตติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาสะโทอภุคาคาชิอะยัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโคภควาอุทานะอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมะโตโกนทัญญาสะอัญญาโกนทัญโยตเววนามัง อโหสีติ บทที่เก้า บทพุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ บทที่สิบ บทธรรมานุสติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่สิบเอ็ด บทสังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ บทที่สิบสอง บทสวดสักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุขาวุปสะเมนตุเตสากตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหูปัสสะมนังธัมมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสาเพพยาวัวปัสสะเมนตุเต สากตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสาเพโรคาวัวปัสสะเมนตุเต